สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูเละและรีวิวซากุชิ แบบยางกันนะคะ อันแรกเลยฮอทดอก แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็ซูชิหน้าไข่หวาน แล้วก็สามพวงนี้ก็มีอันเดียวที่แปลกว่าเป็นซูชิ กุ้งนะไม่ใช่ปลานะ เหมือนปลาก็จริงแต่มันไม่ใช่ปลา มันคือกุ้ง อันดับแรกเลยแล้วก็จะมาบีบอันนี้ ส่วนมากฮอทดอกก็จะ slow กว่าอันอื่น เห็นไหม ลองดูปลา เอ้ย กุ้ง เห็นไหม แล้วเรามาดูนี่ แฮมเบอร์เกอร์ เห็นไหม แฮมเบอร์เกอร์อีกอันนึง ไม่ slow เลยอันนี้ สองอันนี้ แล้วก็ฮอทดอกที่ slow ที่สุด ส่วนมากฮอทดอกจะ slow ที่สุด ฮอทดอกสองอันนี้จะ slow ที่สุด ซื้อที่ไหนก็ไม่รู้ เห็นเพื่อนเขาขายอ่ะ อยากบอกความลับของ ไส้ข้างในนี้ว่ามันจะเป็น แบบไหมพรม เอ้ย ไม่ใช่ไหมพรมดิ เขาเรียกว่าสำลีอ่ะ สำลี เนี่ย ถ้าแกะแล้วเป็นรูอย่างเงี้ย ถ้ามันกว้างกว้างเข้าไป มันก็จะ มี สา เออ เขาเรียกว่าอะไรวะ สำลี ออกมา วันนี้ก็ขอขอบคุณที่มาชม วิดีโอนี้ บายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ